To my heartbeat. Listen to my heartbeat.
짓밟고 심장 아직도 뛰고 있어. 그것도 너를 향해.
이제는 노력해봐도 제발 사랑을 아무리 만나봐도 다시 또 다시 돌아서 왜 네 생각만 하지. 안 할래 그만할래 아픈 내 자신을 달래고 달래 아무 의미 없어 내 심장은 끝나버렸어. 왜 아직도 난 이런 바보 같은 건지. 머리로는 알겠는데 가슴은 왜 저러는지. 너를 잡고 잊지 못해. 지금도 네가 나의 곁에 있는 것 같아. 너를 믿지 못해.
가슴이 뛸 때마다 생각나.
สุดยอดนะฮะ
สุดยอดมากๆนะฮะมาในชุดสีดำกันเลยทีเดียวนะฮะสำหรับทีมนี้นะครับกับ
เชิญด้านหน้าครับ ผมมาใน แนวดำเลยทีเดียวเชิญเลยครับ
LP Crazy Dance Team นั่นเอง เชิญด้านหน้านะครับ
ชื่อทีมว่า LP Crazy Dance Team มันมาจาก
LP นี่คือย่อจากอะไรฮะ
มันมาอะไรฮะ LP เป็นก๊าซ LPG หรือเปล่าครับ
LP คือ lampang ครับ
อ๋อลำปางทีมนี้มาไกลจาก
ว้าว
lampang เลยทีเดียว
ขอเสียงกับชาว lampang หน่อยได้ไหมครับโอ้ย สุดยอดแล้วก็มีเด็กเชียงใหม่ด้วย
ครับ
ครับผม
ฟอร์มทีมกัน
ครับผม
ถามหน่อยเถอะทราบข่าวการจัด Happy Time Happy Show มาจากไหนยังไงฮะ
ก็เพื่อนที่พายัพครับก็โทรมาบอกว่าเออเนี่ยมีแข่งเต้น cover แล้วก็มีงาน
อ๋อ
Meet and Greet ของ Blackjack ครับ
วันนี้สรุปแล้วโอเคไหมฮะมาเที่ยวเชียงใหม่
ครับผม
จะกลับเมื่อไหร่ครับเย็นนี้เพราะว่าน้องๆสาวๆรอชมอยู่
ไม่หรอกเขาบอกว่าถ้าได้รางวัลก็ขอฉลองกันก่อนคืนนี้นะฮะเอาละขอเสียงปรบมือให้กับทีมนี้ด้วยนะครับกับ
จะไปแถวไหน
LP Crazy Dance Team ครับ
ขอให้โชคดีครับ เหลืออีกไม่กี่ทีมแล้วนะฮะ